เก็บถั่วนะคะ ถั่วเราลูกใหญ่มากเลย เกือบมาไม่ทัน เกือบแก่ก่อนนะคะ ลูกนี้กำลังพอดีกิน ตัวเราไม่ได้เข้าสวนด้วยนะคะ เป็นพันไปละ เป็นพันถั่วนะคะ ไว้ปลูกใหม่ เหี่ยว แล้วปลูกไว้ไอ้นี่ ให้มันขึ้นต้นมะพร้าว ปลูกไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้อะไรนะคะ หมุนหมุนหมุน เดี๋ยวดอกมันจะร่วง ถ้าเด็ด อันนี้ยังไม่ไอโตนะคะ เลื้อยขึ้นไป เลื้อยขึ้นไปตรงต้นไอ้นี่เรา ต้นมะพร้าวนะคะ บ้านสวนเรา อันนี้ก็เป็นเมล็ดพันธุ์แล้วนะคะ เราจะปลูกใหม่ พันธุ์พื้นบ้านนะคะ พันธุ์มันสามารถเก็บไว้ปลูกได้ ดูนะคะ ย่อยสลายอินทรีย์วัตถุ ต้นมะพร้าวเรา อินทรีย์วัตถุนะคะ จะฝังไปหมดเลยนะคะ ถ้าเอาออกจากไอ้นี่เดี๋ยวมดมันจะเอาไปกินหมดนะคะ ดูมด กบลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวฝนตกเขาก็จะงอก อันนี้ก็อันนั้นหมดละ แก่หมดแล้วนะคะ ชะอม เลื้อยขึ้นมาข้างบนนะคะ จะปลูกนะคะ ปลูกใหม่ เหี่ยวแล้วก็ปลูกได้เลยนะคะ อันนี้มีอยู่ 2 เม็ด ลูกนี้ จะปลูกตรงโคนต้นนะคะ ที่เราเอาอินทรีย์วัตถุมาใส่ ดูพืช ซากพืชย่อยสลายนะคะ ก็จะฝังลงไปเลย เดี๋ยวมันก็งอกนะคะ ถ้ามดแมลงไม่กินก่อน เดี๋ยวก็งอกนะคะ ปลูกต้นถั่วง่ายมากเลย ชะอมเรานะคะ บ้านสวน